สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ เล่นอย่างนี้เล่นกี่ทีไม่มีแพ้ มาชมครับบัณฑิตสาวมาอีกแล้วครับวันนี้ กระดานที่หนึ่ง บัณฑิตสาวท่านนี้ฝีมือ จวนเจียนจะเป็นเซียนแล้วนะครับ มาดูว่าฝีมือของเธอเป็นอย่างไร พอที่จะ ยกย่องว่าเป็นเซียนได้ไหมนะครับ ก็เรียกว่าคุณสมบัติของเซียนก็คือเล่นได้มาตรฐาน แพ้ยากหรือว่าไม่แพ้เลย กระดานที่หนึ่งเป็นยังไงวันนี้เล่น4กระดานครับ ระดับเซียนจะต้อง กำชัยชนะไว้ให้มากที่สุด คำว่าเซียนจะต้องไม่เล่นอย่างเสียรู้ง่ายๆนะครับ เล่นอย่างเสียเชิงง่ายๆก็ไม่ใช่เซียนครับ แต่ว่ายังไงก็ตามสรุปก็คือ ไม่แพ้ ก็คือเซียนครับ โอ้อันนี้ก็ถูกแลกกินสอง นะฮะถูกกินสองเท่ากันนะครับหมากเท่ากันแต่ว่ากินไปแล้วอนาคตเป็นอย่างไรสำหรับคู่ต่อสู้นะครับ มาถึงตอนนี้ บัณฑิตสาวได้เปรียบนะครับตอนนี้ได้เปรียบแน่นอน ก็จะเข้าฮอต <coughs> เข้ากิน นี่ครับ อย่างนี้ก็ได้กินฟรีตัวหนึ่งนะครับอย่างน้อย ถูกคาฮอตก็จริงแต่ว่า ได้กินฟรีหนึ่งตัวได้เปรียบเลยนะครับ ให้กินฟรีหนึ่งตัวแล้วได้เปรียบทันทีนี่คือ คุณสมบัติของเซียนต้องอย่างนี้ครับ นี่ โอ้โห กินอย่างนี้ก็ คู่ต่อสู้หมดอนาคตแล้วครับ ไล่เข้ามุมอีก สกัด เรียบร้อยแล้วครับกระดานที่หนึ่งนะครับ ขาฮอต นี่ครับ เรียบร้อยครับ บัณฑิตสาวขึ้นนำ 1-0 ครับ มาชมกระดานที่สองต่อไปเลยครับ นี่ครับ ลักษณะเซียนต้องอย่างนี้ครับเซียนหมากฮอต เซียนหมากฮอตถึงจะเพลี่ยงพล้ำแต่ก็สามารถตีตื้นคืนมาได้ หรืออย่างหนึ่งก็ทำให้ ผู้ชมเห็นว่าคู่ต่อสู้อ่อนแอ จริงๆคือเซียนแข็งแกร่งคู่ต่อสู้ก็อ่อนแอโดยธรรมชาติเองครับ นี่ครับ ไปอย่างนี้ก็เปิดทางให้ ขึ้นฮอตได้ไว นะครับก็ที่จะเข้าฮอตไปอีกแล้วครับ โอ้คู่ต่อสู้ยอมแล้วครับบัณฑิตสาวขึ้นนำ 2-0 ครับ มาชมกันที่3มาลุ้นว่าบัณฑิตสาววันนี้จะ กำชัยชนะได้ทั้งหมดไหมครับ4กระดาน นี่ครับเล่นได้ เยี่ยมมากครับการออก นะออกตัวได้สวย โอ้มาอย่างนี้ก็ถูกแลกนะ กินไป2ตีกินคืนถูกกินคืนแต่ว่าได้เปรียบในเชิง นะ ในเชิง รูปเกมนะ นี่ครับ ครับรูปเกม ของบัณฑิตสาว ดูดีกว่าครับนี่ครับ อย่าบอกเข้ากินฟรี ขั้นเทพจะแลก ก็ไม่ได้ครับ ต้องถูกกินฟรี นี่ครับ เรียบร้อยนะครับหนีห่างไป 3-0 ครับ มาชมกระดานที่4กระดานสุดท้าย โอ้โห ลุ้นว่าเป็นไงครับบัณฑิตสาวจะสามารถ กำชัยชนะได้ทั้งหมดไหมครับ เห็นเล่นอย่างนี้ดูเหมือนง่ายๆ แต่ลองมาเล่นดูครับ พอเข้าสู่เวทีจริงๆขึ้นสนามจริงๆนั้น เป็นเรื่องยากนะครับที่จะชนะกับหมากฮอตขั้นเทพได้ แลกทำลายฐานแล้วครับ โอ้ครับ แลกอีกนะครับเพื่อ จะได้เดินทางเข้าฮอตง่ายขึ้นครับ ตานี้อย่ากระพริบตานะครับอย่ากระพริบตา ว่าหมากฮอตขั้นเทพทำอะไรนะครับ รูปเกมนี่จะเสมอกันสลับกระดานนี้นะครับ แต่ว่า มาดูว่าขั้นเทพจะทำอะไรครับ กินครับ กินคนละตัว นี่ครับมาถึงตอนนี้ก็ดูแล้ว โอกาสเสมอกันมีสูงครับ แต่ว่าขั้นเทพจะทำอย่างไรทำอะไรนะครับดูก่อน เนี่ยขั้นเทพก็ หลบให้คู่ต่อสู้เข้าฮอตได้ เริ่มแปลกแล้วครับเริ่มแปลกๆแล้ว มาสังเกตดูว่าขั้นเทพจะทำอะไรนะครับ ยกไปเรื่อยๆครับ เกมนี้น่าจะเสมอกันนะครับแต่ว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ มาลุ้นว่าฝ่ายหมากฮอสขั้นเทพจะทำอะไรมา ดูครับ ทำอะไรไหม นี่ครับมาถึงตอนนี้ นี่ครับขั้นเทพโยนให้กินทำไมครับ เหตุผลอะไร นี่ครับโยนให้กินฟรี โยนให้กินอีก เหมือนจะได้กินคืนไม่ได้กินคืนเลยครับ กินให้กินจนจบนะครับจบเกม บัณฑิตสาวชนะ 4-0 ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ